สวัสดีครับ อาเก้ยเกอ TV วันนี้จะมา
โอ้ตายแล้ว
ตามติดชีวิตพี่อ๋องนะครับ เป็นบุคคลไม่ธรรมดานะครับ แกกินอาหารชั้นสูง วันนี้จะพามาแหย่ไข่มดแดงนะครับ
กันเพลนนึกนะ บุญกอยจ้าแท้ไงนี่ว่าง ขณะก็
นี่ครับ พี่แกการันตีแล้วครับว่าวันนี้ได้กินแน่นอนครับ
อันนี้ โอ้ยเหาะกัน
ยำไข่มดแดงครับวันนี้ นี่แหละครับ ฝั่งนู้นก็บรรเลงเสียงเพลงนะครับ เพื่อชีวิตกำลังด่าใครไม่รู้ครับ ทางนี้ก็แย่แย่อย่างเดียวครับ
แล้วแต่ความสุขบ่
พี่แกซอยเหลือเกินครับ ซอยซอยซอยดูครับ ซอยไม้ครับ โอ้โห ซอยครับ ดูครับเขย่าด้วย คลึงซ้ายคลึงขวาครับ โอ้โห แกกำลังคลึงซ้ายคลึงขวานะครับ
แย่ไข่
แย่ไข่นะครับ กระแทกซ้ายกระแทกขวาอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ วิถีบ้านบ้านครับอาเก้ยเกอ TV ก็ พามาชมวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ โอ้ได้ไข่ครับได้ไข่ ผมเห็นแล้วมันร่วงลงครับ อือหือ
ไอ้พยายามตัดเพื่อนเลย เที่ยวดอกกันเอง จุดขอบว่า อุ้ยเหรอ
แย่ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า
เกิด